มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนพรุ่งนี้ฝนตกหนัก พื้นที่เสี่ยง เตรียมรับมือ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและประเทศจีนตอนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งนะคะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง โดยบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน พะเยา ตาก และกำแพงเพชรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ลพบุรี สระบุรี และนครปฐมค่ะ ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากนะคะบริเวณจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ และจังหวัดตรังค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ